สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยคลาสสิกทรงหรูๆหนึ่งคันนะครับ แก๊งดาวลอยนะครับ ค่าย Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ รถสวยตัวท็อปนะครับ เซ็นทรัลล็อค airbag เอ บี เอส นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมใช้ขับไกลได้เลยครับ ตัวนี้น้ำมันล้วนนะครับ วางเครื่อง หนึ่ง เจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาอย่างดีนะครับ ถ้าไม่สวยก็ไม่ซื้อครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ กับคลาสสิกทรงหรูๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใครชอบและเข้าใจนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ รถสวยสภาพดีครับ รถสวยครับ ค่ายดาวลอยเลยครับ ตัวนี้ Mercedes-Benz นะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ สวยภายนอกแล้วมาชมภายในนะครับ งามๆเลยครับ ใครที่สนใจนะชอบนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อค airbag เอ บี เอส ครับ ไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ สวยสภาพนี้ ราคาน่าจับต้องภายในงามๆครับ ดูแลมาอย่างดีครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหาตัวคลาสสิกทรงหรูๆ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ ก็แจ้งชัดนะครับ ภายในภายนอกถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นลูกครึ่งไปแล้วนะครับ ญี่ปุ่นกับเบนซ์ก็ญี่ปุ่นกับเยอรมันนะครับ ก็อยู่ด้วยกันได้ครับ ช่างบ้านเราเก่งครับ เอาเป็นว่ารถสวยสภาพคัดและเช็คมาอย่างดีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เกียร์เครื่องยนต์ก็ใช้งานได้สมบูรณ์ครบๆครับ ใครที่กำลังหานะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ใน ดับเบิลยู สองศูนย์สอง Club นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นั่นแหละครับ มีคนที่ใช้งานอยู่จริง แบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับ ตกแต่งลายไม้ คอนโซลก็ลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาแล้ว ใครที่ชอบสนใจเข้าใจไปเช็คไปชมทดลองขับนะครับ คลองสามปทุมธานีนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนครับ รถสวยนำไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ลองชมดูได้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ รถสวยจริงนะครับ ภายในเบาะหนังสวยๆ สภาพแบบนี้จริงจังแน่นอนนะครับ ใช้ได้เลยครับ ลองชมนะครับ รูปถ่ายมาเยอะถ่ายมาเต็มจัดมาให้ครบๆครับ หรือจะคลิกลิงก์ไลน์นะครับ ขอรูปภาพเพิ่มได้เลยครับ รถสวยสภาพคัดเช็คมาเรียบร้อย เซ็นทรัลล็อค airbag เอ บี เอส ตัวท็อปปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ สวยแบบนี้นะครับ ฝากไว้พิจารณาเลยครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้ครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเราคัดและเช็คมาแล้วนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ คือถ้าไม่สวยเราก็ไม่ซื้อนะครับ ฉะนั้นเราก็คัดแต่สวยๆมาส่งต่อนะครับ มันดีงามตั้งแต่ตอนเราไปคัดแล้วนะครับ เครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่อง Toyota นี่นะครับ สมบูรณ์สวยๆ พร้อมใช้พร้อมโอน เอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างแจ้งลงเล่มเรียบร้อยครับ รถดี รถงาม รถคัด รถเช็ค เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ ดูรูปต่อนะครับ รูปสวยๆ มีมาเยอะครับ ใครที่สนใจก็ไปดูรถเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆ งามจริงๆนะครับ คนที่ชอบที่ใช่นะครับ จัดได้ต้องจัดครับ